สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับมื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้องมื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บมาฝากพี่ตอนน้องครับได้เป็นบักยุ่มดองพี่น้อง แล้วก็บักนาวครับ เอาเว้าหลายอย่างครับพี่น้องยัดอย่างเดียวครับมาแซ่บบ่าวต้อมครับมาครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวกัมพูชาเวียดนามถ้าไกลถ้าไกลมาแซ่บบ่าวต้อมครับว้าที่ถูกพี่น้อง บักยุ่มร้านเพิ่นดอกพี่น้อง อุ้ย เพิ่นเอาให้ เพิ่นเอาให้มาเฮ็ดคลิปพี่น้องโอ้ยได้แบบหลายเลยครับ กินส้มช่วงบ่ายๆพี่น้อง ส้มบักยม โอ้ย เห็นแล้วก็น้ำลายแตกพี่น้อง โอ้ อืมอืม อืม ในบ่ต้องเอาออกพี่น้อง ยำกรุบๆเลยครับ อ๋อที่โถ สดแต่ละคำพี่น้อง เกือบสิบหน่วย นู้หน่วยใหญ่แฮงพี่น้อง อืม อืม สดเอามันจะสะใจพี่น้อง เต็มปากเต็มคำดีครับ ป๊าดแต่ละคำพี่น้อง อืม อืม สดสี่หาคำอิ่มพี่น้องโอ้ย ส่วงคักขนาดพี่น้อง อู้ได้บักนาวพี่น้อง อืม อืมอืม อืม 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 ส่วงขนาดพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง สมคักขนาดพี่น้อง อืมอืม อืมในบ่มีพี่น้อง โอ้กินกับแจ่ว อืม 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 ส่วงคักขนาดพี่น้อง อืม อืม แซ่บคักขนาดพี่น้อง เมนูนี้ หมกยมดอง คลุกด้วย พริกเกลือพี่น้อง กินช่วงบ่ายๆเนี่ยโอ้ยส่วงคักครับพี่น้อง ครับถ้าบ่าวต้อมกินบ่สุภาพมุมมัมจะได้กราบขอโทษขออภัยนำด้วยครับ ถ้าไผมาคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ